ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
ครับ เอฟ ดับเบิลยู Esport ฮะตอนนี้นี่ไงจังหวะที่มันมาพอดีแล้วบานาน่าวันแกกดค้างมาแล้วเข้าหัวพอดีจังหวะมันแบบว่ากำลังจะลงเดินต่ำมาแต่ว่ามันไกลไปแล้วบานาน่าวันแกซ้ำไม่ได้ครับ
โอ้โห นี่ฮะไปชาร์เปอร์แล้วลายเดียวกันเลยแล้วซีเจอร์เลือกยาเวนหนีไปแล้วแต่สุดท้ายเป็นชาร์เปอร์มาโดนแทนตรงนี้ครับแล้วนี่ไงเป็นหมอลำซิ่งไปโดนเนสยิงมาจากบีเฟนนู่นฮะส่วนลูกลูกตาครับผมตามตามกันมานี่ช็อตของเอ็มเอสผมบอกแล้วไม่ผิดหวังตรงนี้มาช้าแต่มันนะนะฮะแล้วดูแล้วบอกโฮโมย่าเนี่ยลงแหล่งไปทำอะไรไม่ได้ฮะโฮโมย่าไม่มีทางเลือกคือต้องปามาเพื่อให้เขาไม่ซ้ำแต่ดักแมนเนี่ยน็อกอยู่ตรงนั้นไงแล้วยังมีน็อกของโนด้าแต่ก่อนหน้านี้ด้วยครับที่ยิง
ไปซ้ำเพชรเด็ดมาและเดินถึงเลยฮะสำหรับโนด้าครับและสคีตสคีตขึ้นมาจังหวะนี้แล้วไปสคีตไปน็อกใส่โนด้ามาแล้ว steal kill ไปหนึ่งครับเก็บเรเจอร์เอ็กซ์ไปโอ้โหเปิดมุมเยอะเกินไปหน่อยนะฮะสำหรับคนนักซี่ครับจังหวะที่ยิงเปิดน็อกตัวแรกมาแล้วนะฮะและก๊อตแมวมาตรงนี้น็อกใส่สวิตช์มาระเบิดไฟไปก่อนเลยหวังจะซ้ำมาแต่ว่าพีออกมาจังหวะนี้ก็ไม่รอดเลยครับเป็น Attack All Round ที่ปิดไฟตรงนี้ไป
ออกมาหลังสุดเหมือนจะดีกว่าหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แล้วไปโดนคนเดียวอาจจะเสร็จสองไปครับ control เป้ามาเล่นต่อตัวนี้ของ เอ ยู จี จากทูเครซี่กำลังจะเก็บสองคิวของ เอ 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 ฮะเรียบร้อย
ขวามือเกือบจะฉีกมาแล้วหลังครับเซนซีนปล่อยผ่านเฉยเลยและเซนซีนจะได้ยิงฟรีเซนซีนจะได้ยิงฟรีมาแล้วเอาแต้มก่อนแบบนี้เซนซีนครับได้มาหนึ่งมาแล้วเซนซีน
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
peek ต่อเซนซีน peek ต่อและนิดเดียวถ้าเลือดเหลือเยอะกว่านี้อย่างน็อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดเลยแล้วตรงนี้สองสมพงษ์กำลังจะเดินเกมฮะเดินหมากต่อมาแล้วก็เคลียร์ชาร์เปอร์ด้านขวาไปก่อนแล้วน็อกไปหนึ่งแล้วลอนซับเปิดมาตรงนี้ไล่ลากมาสอง headshot เก็บเลยอ่าเลยซอฟไปน็อกอยู่ในลีกก็โดนน็อกมาเป็นสองน็อกทันทีครับ
โอ้แล้วยิงสวนมาจังหวะนี้สวยครับสำหรับโอเมนอสใส่ลอนซับมาและเคลียร์ชาร์เปอร์ออกไปแล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าสองต่อหนึ่งท่านผู้ชม เอส ที เบนยังมีสิทธิ์อยู่แล้วขวามือตรงนี้เขายังชุบขึ้นมาแล้วอยู่ที่ด้านบนมาแบบนี้เป็น one on one ครับสำหรับ
โอ้ ย
เอ็ม เอส ซี ธีรทรกับสอสมพงษ์เดี๋ยวเขาชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วพีขวามาจังหวะนี้เอ้าแล้วโอ่งไปโดนเฉยเลย
ยัง โอ้โหแกรีบนะฮะเมื่อกี้สองโมงแกรีบนะฮะแล้วตัวสุดท้ายแล้วลากมาโดนหัวครับโอ้โหแล้วเรียนลิกจังหวะสุดท้ายก็ จัดจ้านย่านฝั่งทนเหมือนกัน บ้านเราที่แล้วนี่ไม่ไปแล้วนะอยู่แค่บ้านนี้พออยู่ตรงนี้ไปก่อน
เรียบ มงไปหนึ่งทีตรงนี้มีกระโดดหลบลงไปเรียบร้อยสองน็อกครับท่านผู้ชม
โอ้โหนี่ฮะไปตัดสินใจที่จะขึ้นมางัดอาจจะเสียผู้เล่นสองคนแบบไปฟรีๆเลยนะตัวไซเกอร์ชิกซิ่งชิกซิ่งแล้วเดินกำมาแบบแน่นๆกำปืนแบบแน่นๆแล้วไม่ได้ถือปืนก็เจเยอร์ตรงนี้ก็พลาดไปแล้วจนก็โดนเก็บคิวมาจากโรเจเจอาร์นะครับแล้ว
โอ้แล้วจะมีส่งชาร์จนะฮะแล้วดูง้างระเบิดเข้าไปสองลูกจะสามลูกแล้วดูเด้งมาจังหวะนี้ไม่น่าจะรอดไม่รอดไปหนึ่งมาแล้วระเบิดลูกที่สองสวิสซี่ยังเอาตัวรอดมาอยู่
อุ้ย โอ้โห โอ้โหแล้วมีเยอะแล้วเกิดนะของที่โอเดเทเนี่ยเราบอกเลยไม่ตายเลยไม่โตครับตรงนี้
ตัวสุดท้ายโดยเอ็ดดี้ซ้ำออกจากเกมครับ
โอ้โหและดูครับวิลัมฮะกำลังจะมาเคลียร์พื้นที่ด้านล่างตรงนี้มาแล้วชาร์เปอร์อะไรไม่รู้ตรงนี้ตีน้อยบอกว่าติงติงลงมาโอ้โหสองห้อยครับผม
อยู่ห้องข้างๆครับ แล้วออกมาจนได้แล้วเป็นดักแมนแต่ประเด็นคือจะทันหรือเปล่าดักแมนแล้วดักแมนระเบิดไฟมาเบรกตรงนี้ได้สวยครับโอ้โหแต่ว่าไอ้คุรุเซียนด้านหลังโดนน็อกไปและโดนซับออกจากเกมมาแล้วสตอมเป็นน็อกใส่เนลและโยชิบุรีตายครับเป็นระเบิดไฟของดักแมนที่เก็บคิวไป
โอ้ย โอ้ยแล้ว ใช่ครับแล้วหลังจูริโอจะฉีกมาเล่นไม้แล้วลอซับเหมือนรู้ก็วางเป้าดักรอเอาไว้ไม่จูริโอ peek เลยครับลอซับก็ peek หลบหลบเหมือนจะรอจูริโอออกเหมือนรู้ว่าคนสุดท้ายยังมีอยู่หลังกำแพงตรงนี้แล้วเต็มเต็มครับผมชุดเดียนล่วงจูริโอฮะเพราะว่ามุมมันเสียเปรียบมาครับเบจิกฮะ เอฟ ดับเบิลยู โอ้พยายามจะเนี่ยเกาะกันแบบไม่ปล่อยจริงนะ top ห้าเนี่ยตรงนี้หก เจ็ด แปดนะครับแล้ว เอ็ม เอส ซี โดนไปเอทีเบนน็อกมาจากวาลัสสวิตยังอยู่ครับแล้วไปยิงใส่เดเน่มา
บอสเซนไปบานาน่าวันโดนสุรบีน็อกมาครับแล้วก็ซับออกจากเกม
โอ้แล้วตึก แล้วตึกนี้ของซูลาบีผมบอกเลยว่าแม่สร้างมาเพื่อเขาเลยซูลาบีแล้วยิงฟรีแบบว่าโอ้โหอีสปอร์ตจัดๆแล้วก็แม่พยายามจะสวนขึ้นมาจะค่อยๆเลาะเข้ามาแล้วบุรีรัมย์ได้อยู่สองคนตรงนี้หน้าทางโล่งๆครับผมซูลาบีก็เปิดฉากมาก่อนแล้วยิง headshot ไปจากด้านบนแล้วจัดโมเมนต์ยังไงเนี่ยตรงนี้
โอ้นั้นติดใครนั้นติดเพื่อนนะฮะติดเพื่อนอย่าเพิ่งยิงกันนะฮะแล้วล็อกกี้จิมครับไปซับเอยูบ้าออกจากเกมมาแต่ว่าสุรบีบอกเห็นเห็นมาเดี๋ยวมันยิงไม่ได้จริงๆแล้วสุรบีบอกไม่ไหวแล้วต้องโดดมาตายกลางอากาศนะฮะท่านผู้ชมและสองต่อหนึ่งและพีคมาจังหวะนี้เป็น
เฮ้ย โอ้ ยิงไม่ได้ โอ้โห
Purple Mood Esport ครับเก็บบุรีรัมย์ไปและได้แชมป์แรกมา
โนรินบอกขอลูกซองก็เพียงพอครับพี่
ครับผมนี่คุณโยนลูกซองให้ท็อปคิวเหรอครับ
นะฮะ ครับ <laughs> มาแล้วครับแบบนี้ เอ็ม สิบหก จะได้เปรียบทันทีครับระยะมันเรียบร้อยไปน็อกวอซิก้าได้
เอา เอาทำไม ไม่ตรงนั้นน่ะต้องเป็นลูกซองสิลูก
มาอย่างกับหน่วยสวัสดิ์ฮะ
จริงแล้วนูรินรอครับผมบอกก่อนเลยว่าแง้มมาแล้ว
โบ๊ะบะแน่นอนฮะสภาพนี้
คนแรกไงต้องน็อกไหมพี่อาร์ต
ต้องน็อกครับ
ไม่เอาน็อกแล้วแล้วซ้ำเลยด้วยดูอย่างแสบนูรินแล้วนูรินเรียบร้อยครับนูรินหนึ่งชีวิตหนึ่งคิวคุ้มอ่ะแล้วซิกเนเจอร์ครับมาเป็นมือที่สามได้ยินเสียงปืนลั่นออกมาบอกแม่แล้ววันนี้เนี่ยผมบอกเลยหมอลำซิ่งมาด้วยแล้วขึ้นรถมาสปาร์เกิลน็อกเนลอสโอ้โห อ่ะแล้วไม่ทีไปน็อกเซนซีนี่ครับอิลูมิเนมังซีโซยังดีใจกับการได้แต้มไม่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 
แหมโอ้ ซิกเนเจอร์ด้วยความที่เพื่อนเหลือเยอะกว่าครับพยายามจะเข้ามา เรียบร้อยฮะสปาร์เกอร์ยิงน็อกใส่ในรอสไปได้ครับ
แล้วยิงชุดเดียวด้วยนะครับแต่สปาร์เกอร์ยังไม่รู้ด้านขวาด้านขวามีสปาร์เกอร์บอกเฮ้ยขอเล่นก่อนดิเรียบร้อยโดนซ้ายจากเกมจากเซนซีนครับเอาแล้วเลยมาลูดมาจังหวะนี้เรียบร้อยไปโดนเก็บไปฮะก่อน
อืม โอ้ยากครับเพราะดักแมนใน scope แค่ red dot เมื่อสักครู่นี้แล้วดูลอสซานโตสเคาะไปเคาะเรียบร้อยฮะลอสซานโตสเคาะใส่บอลลำซิ่งฮะไปซิ่งกันอยู่หน้าซอยฮะตรงนี้
เฮ้ย แน่นอนเป่าแคนข้างนอกเกมแน่นอนแบบนี้เรียบ้ร้อยหมอลำซิ่งโดนซ้ำมาจากเกมจากรอสซันโตสของ
โอ
Purple Mood Esport
ล่านะครับเมื่อกี้ประเด็นคือจอห์นเหมือนไม่ได้ตั้งใจจอดครับพี่อูครับรถเป็นคว่ำเมื่อกี้
ครับ
buggy แต่ว่านี่ฮะ ดี เอ็ม จี จะมารับเพื่อนก็ชนเพื่อนน็อกไปเวของกรรมกรรมของเวตรงนี้ ดี เอ็ม จี ยังไงต่อ
แล้วคิมซีวะยัง follow ยิงใส่ ดี เอ็ม จี ผมบอกเลยไปทั้งคู่แล้วเมจิกขับรถมาเอาในพื้นที่หน้าอิมพาล่าเหมือนกันแล้วจอดเนินต่ำมาแล้ว
โอ้โห
ดี เอ็ม จี ฝืนมาตกรถจากคิมซีวะเออร์เลอร์เพเยอร์เนเน่ซ้ำจอนไปแล้วแม็กโซนัสซ้ำ ดี เอ็ม จี
ไปเรื่อยๆแล้วไปตามรอย smoke แล้วยิงวิ่งสวนใส่โอ้โห
ไม่รอดนะไม่รอด ไม่รอดไม่รอดฮะแบบนี้ไม่รอดแล้วเข้ามาชิดบ้านเข้ามาชิดบ้านแล้วชนเข้ามาแล้วไปลงผิดด้านบิลิฟน็อกดักแมนไปเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แล้วจังหวะนี้อโลฮาไปน็อกฮอมิยากับนิโคลูเซีย double knock ของอโลฮายิงแจมมาเหมือนกันแล้วเข้าไม่ได้ประตูมันบล็อกทางเข้ามาโถแล้วจูริโอจังหวะนี้เรียบร้อยชนฮอนโบย่าไปอีกจูริโอไปน็อกอโลฮาแล้วฮ่องเต้เก็บจูริโอครับแล้วอโลฮาก็ไปเก็บทางเอ็กคูลูเซีย
ครับ
ปาเข้าบ้านย้อยย้อยโค้งโค้งเข้ามาโอ้ย
โอ้ยมันมันไม่เข้าเป้าครับเมื่อกี้นี้แล้วมันมีตะแกรงอยู่ด้วยครับเข้ายากไหนว่าเข้ายากเต็มเต็มข้อฮารอนซับไปเกิดเลยครับตรงนี้โอ้โห
ลี ลอง
เอ็ดดี้มาดูให้มุมกว้างๆแล้วเพชรเรดดักหลังอยู่
โคเนซี่ลงเนินต่ำมาเพชรเด็ดได้ยินเสียงมารับหน้าที่ดูหลังให้เพื่อนและยิงลอด
โอ้ย
ต้นตะบองเพชรมาโคเนซี่สวนกลับมาระเบิดน็อกไปเพชรเด็ดโอ้หัว
เอา ลัวเหลือแตกหมดเมื่อกี้เปื่อยหมดแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
จริงครับ ถูกต้องแล้วเลยเจเอกซับเหลือคนเดียวของโตโยไซเกอร์มีหกแต้ม kill แล้วประตูนี้จะเป็นตัวตัดสินแบริลเลดดอทเขาเปิดประตูเข้ามาแล้วข่าวครับตะเบะเรียบร้อยซิกแซกเก็บเลนเจอร์เอ็กซ์ครับแล้วสุดท้ายเหลือสองทีม
ชาร์เปอร์ปล่อย smoke ที่มีในตัวทั้งหมดออกมา
แล้ว
แล้วเขายิงสวนไปเจคุณล็อกไป headshot น็อกแม็กซ์ตัวนั้นไปได้
ใช่ครับแล้วแจ็คคุณล้อตัดสินใจเดินเข้ามาใน smoke แล้วบี้เข้ามาเลยแล้วใช้ skill play ในการลู่ใจคุณล้อม double knock ตีดอยพีพีที
เล่นได้ใจจ๋อจริงๆครับตอนนี้แล้วเรียบร้อยเจคุณล็อกไปเก็บ kill จนได้ครับตอนนี้
แล้วสวิตสวิตบอกเฮ้ยเฮ้ยแจนช่วยด้วยสวิตบอกแจนช่วยด้วยบางนี้เลือดแจนคุณล้อม
โอ้ย
double kill แมสโซนาตีน้องออกไปแล้วแล้วสวิตดึงจังหวะไว้ดึงรอดึงรอแจนคุณล้อมแล้วคิมซิวะไปน็อกสวิตแล้วแฟดขาวกันเองครับชาเปอร์
โอ้แจคุณล็อกอ้อมมานี่แล้วครับ
แล้วยิงฟรีมาจากบนหลังคา one on one one on one แจนคุณล้อมครับเก็บสี่คนใส่ชาเปอร์แอตแทกออลาวไก่ที่สอง
เฮ้ย เฮ้ย ไปจากโอ้ย double double knock จากเรียนคิวเลยครับเมื่อกี้
ถูกต้องครับแล้วลอนคิวจะดวลตัวต่อตัวกับธนวัฒน์ทีเอสจะดวลตัวต่อตัวกับจ่าบีแล้วแฟดไปเก็บมาสนันน็อกไปครับที่ขับรถหนีไปแล้วจ่าบีไฟเอาจ่าบีโดนไฟลุกมาธนวัฒน์ทีเอสไฟลุกแบริวโฮโลจับสักทีธนวัฒน์บอกเรียบร้อยเลื่อนคิวน็อกธนวัฒน์ไปแล้วเดินมาต่อสำหรับจอนคราวนี้
โอ้
one on one ของจริงแล้วครับ
ไฟลูกนึงเหรอฮะ
ไปแล้วติดหลังมาเรียบร้อยครับนี่มัน
โอ้โห เฮ้ย
ไล่เวทใส่กันไม่ใช่เกมยิงเลออนคิวเก็บสี่คนนะ
มาได้เล่นตรงริมท่าเรือตรงนี้อ่าแล้วสองสมพงษ์รถแอมยูมาน็อกไปครับเนเน่แล้วโดน double knock ไปเลยจากตองเคครับไปลิลิกเรียบร้อยเลยครับทั้งคันเลยครับท่านผู้ชมสองสมพงษ์อีสปอร์ต
เอา โอ้โหเพียงแค่เสี้ยววิเท่านั้นสอสมพงษ์ครับจบสิบห้าไปเลยครับ
อืม สามเศร้าครับตรงนี้ท่านผู้ชมครับบีเฟรน เอ็ม เอส ซี และซิกเนเจอร์และจูริโอครับไปเก็บ kill โนราจากเกมไปตอนนี้แล้วลอซันโตครับเป็นโอ้โหแฟกครับ double kill เก็บ เอ็ม เอส ซี ทีรอนออกจากเกมไปเลยจบสิบสามไปแล้วครับอืม
โมเลนเซ็กเอาแต่เขามาช่วยแล้วครับบิลีฟครับเข้ามาใกล้แต่ด้านหลังยิงเขาอยู่ต้องระวัง
เฮ้ย
แล้วโลหาไปชนเพื่อนด้านหลังหรือเปล่าครับบีเฟนทีเวิร์คครับ แล้วหย่อนระเบิดมาใกล้ๆแฟดแล้วหย่อนแฟดมาแล้วเขาชิดมาขาวแล้วโมเลนเซก้าเรียบร้อยครับ headshot ไม่ตีซิกเนเจอร์จบสิบเอ็ด
ก้าวไปทันทีครับ
เอาละครับแล้วดูมาตรงนี้ห้องเต้ เอส แอล อาร์ กล้องคูณหกมาเห็นหรือเปล่าเห็นแล้วครับเห็นแล้วแล้วยิงยิงลอดช่องต้นไม้มาแล้วเขาขึ้นรถมานิ่งๆจังหวะออกตัวยิงต่อเลือดแล้วมัน เอาลงไหมแล้วดิฟแล้วครับแล้วเรียบร้อยแจงคุณลอฟ headshot น็อกเซนซีนแล้วอโลฮา
อ้าว
steal kill เซนซีนครับแซงเปอร์มูลแล้ว
นี่แหละ เอาละครับ แล้วมาดูดอกนี้ยังไงครับ ดูยังไงสวิซี่เรียบร้อยโดน headshot ออกจากเกมไปจากเนสของบีเฟรนส่งอิลูมิเนตจบอันดับเจ็ดไปแล้วครับ
แฟดอีกลูกขึ้นไปเอ็ดดี้เพื่อจะเอาตัวเองเนี่ยชิดวงเข้ามาครับเอ็ดดี้ แล้วดันหน้ามาแล้วเอ็ดดี้เห็นหัวโผล่มาลูดน็อก headshot เจคุล้อบอกคมก็มาดิครับแล้วเป็น one on one ครับเจเยอร์กับเอ็ดดี้เจเยอร์ส่งแฟดไปเหมือนกันเอ็ดดี้ขาวเอ็ดดี้ขาวเอ็ดดี้ขาวเจเยอร์ยิงมาจังหวะนี้เรียบร้อยเอ็ดดี้โดนเก็บมาจากเกมบุรีรัมย์จบห้าครับ
ใช่ครับ
บุรีไปน็อกแจนคูลอฟแล้วเรียบร้อยไหมแล้วแฟดไปซ้ำเจคุล้อฟจากเกมไปแล้วพยายามจะกัดฟันยิงครับเจเยอร์กันกั้นหายใจยิงอยู่ต้องเคบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะ
อ๋อ อืม
ขอเสร็จก่อนขอเสร็จก่อน Energy Drink ให้เสร็จก่อน
อืม
ยี่ห้ออะไรเนี่ยยางอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ แล้วตองนี่ไงสบตาไงตองเคบอกไปเม็ดเดียวครับจบเลยฮะ
อ่า อะไรวะนะ
Attack All Around จบไปแล้วแล้ว Magic Esport Killing Spree แล้วครับสิบ kill ไปแล้ว
เมื่อกี้ยังเป็นผู้ถูกกระทำอยู่เลยฮะตองเค
จริงฮะ
ลุกขึ้นมาเป็นผู้กระทำซะแล้ว
แจ๊บกับดาเคลลี่ครับผมบอกก่อนแล้วลากมาเรียบร้อยนูรินไปน็อกจ็อบแจ๊บเหลือคนเดียวแล้วครับดาเคลลี่
ดู ดูเสร็จ โอ้โห คันไม้คันมือฮันดูรินบอกไม่ได้ยินทั้งเกมครับพี่
แล้วคาเมนไรเดอร์มาฮะชนเข้ามาครับจังหวะนี้วานโนติก้า แล้วลูดมาเรียบร้อยวานโนติก้าเก็บตัวสุดท้ายไปเดเทสเกมมิ่งกินไก่ รอซับก็ cover โรสเตดอยู่แล้วโยชิรับต่อน้องบอลโยชิมา เอส แอล อาร์ เคาะคนหลังคนหลังคนหลังมานั่งนิ่งๆบอลเอาซะหน่อยบอลโดนโดนโดนขาดนัดหนึ่งบอลไม่โดนแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ยนี่พันแบนเดดไป
<laughs> แล้วมาเรียบแล้วดักแมนโดนไปด้วยให้เป็นเจเยอร์ไปน็อกใส่ดักแมนตรงนี้โรสเตจูเนียร์ไปเก็บไปไปน็อกเนสไปได้แล้วเจเยอร์ไปเก็บคิวดักแมนออกจากเกมไป
เรียบ แล้วโรเซตจากนี้ไปซ้ำแฟกออกจากเกมไปแล้วโรเซตกำลังจะ double kill เก็บเนสด้วยครับ
โอ้โหอยู่ในลำกล้องเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับเพื่อนเก่าอย่างเอ็กซ์ครูเซีย บับบับ
แล้วยิงยิงพร้อมกันครับสวิตครับน้องเอคูลูเซียไปแล้วสวิตซ้ำเอคูลูเซียออกจากเกมไป
จากคะแนนรวม
ใช่ครับแล้วดูระเบิดลงไปในหลุมระเบิดลงไปในหลุมถึงหน้าฮอนโบย่าเจ็บหนัก จูริโอพยายามกระโดดเช็คก่อนแล้วลูดคูสามมาสวิตคูสามมาน็อกจูริโออย่างคมฮะน้องไกสวิตแล้วขึ้น
โอ้โห
high ground มาฮอนโบย่าไม่ไหวครับจบแล้วครับ เอ็ม ไอ ที จบสิบสี่
อ่าแล้วมาดูย้อนหลังอีกสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับนี่ฮะเจมส์ธนรักษ์ไปน็อกล็อกกี้จิม แล้วก็มาชาร์จ ชาร์จโซเมตระเบิดแรกไป
ไฟใหญ่นี่ไงเดินมาจนเป็นลูดน็อกไปอีกล่าเบิดอีกของลอสซานโตไปเก็บเจมส์ท่าน่ารัก
ยังไง โอ้เต็มเต็ม แต่ละคนยิงกันโหดจัดนะฮะ แล้วดาคารี่ครับขึ้นสโคปคูณหกมาแล้วจะทานเฟอร์ไปโอ้โห
โอ้โหนี่ต้องบอกผมบอกเลยนะ เอฟ ดับเบิลยู Esport นี่เชียร์เลยนะเชียร์ดาคารี่บอกเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนฮะ
<laughs>
แต่โมมูจะทุกอยู่ตอนนี้ดาคารี่ระเบิดน็อกจัสโมเมนต์ไม่น่าเชียร์เลยพี่ขอโทษเบนซ์ปอดอันดับหนึ่งอันดับสองของตารางจะบวกกันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันตีน้อยกำระเบิดรอแล้วหลังริมรั้วปาระเบิดหลังริมรั้วไปแล้วตีน้อยกำไฟเดินชิดหน้ามาหวังจะช่วยคิมซีวะก่อนแล้วแม็กซ์โซนัสจากนี้ไปเก็บวานโนติก้าจะเก็บไปแกคออยู่อีกทางนึงแล้วแม็กซ์โซนัสแทบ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 น้องนูรินแล้วพยายามจะซ้ำซ้ำแถบเรียบร้อยแม็กซ์โซนัสฮะเก็บนูรินออกไปแล้วตีน้อยเก็บปู่ชิวเรียบร้อยเลยฮะเดเทจบอันดับเก้า
นี่ไง โอ้ เรียบร้อย ยังไงก็เดือดและระแวงเหมือนกันตรงนี้ แม็กโซนัทโอ้โหสวิตเหลือคนเดียวฮะ สวิตขอสักหนึ่งแล้วจะแม่ตีน้อยครับไปน็อกใส่สกีดได้ฮะด้วยกรอซ่าครับ
แล้วเป็นกอซ่าที่เขาไปเก็บตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับแล้วสวิตเห็นตำแหน่งแล้วเคาะมาในควันพีไฟเข้ามา
อืม
ตัดกลับมาสวิตมาจังหวะนี้แบริวคูสามมาน็อกจอบแจ๊บไปได้แล้วซ้ำเอาแต้มทันที
เอ้ย
headshot จากสวิตไปครับสวิตเกมนี้เล่นดีเหลือเกินแล้ววงฝาเดินสวิตต้อง first aid แล้วโยกโยกไปด้วยไม่มีเวลา first aid แล้วแม็กโซนัทเก็บสวิตออกจากเกมแล้วตีน้อยไปเก็บสกิทออกจากเกม killing spree ของชาร์เปอร์และจบเกมจากแม็กโซนัท
เรียบร้อย สิบเอ็ด kill ครับจาก Sharper eSport ครับโอ้โห
อันดับหนึ่งอันดับสองตารางตอนนี้ผลัดกันกินไก่ครับท่านผู้ชมครับ